MOFT แบรนด์ accessory ที่ออกแบบมาสำหรับคนทำงาน ที่จะทำให้คุณลืม MagSafe ไปเลยครับ ตัว Snap On ของ MOFT เนี่ยเฮ้ยมันดีขนาดนั้นจริงเหรอ ตัวด้านในตรงเนี้ยเขาจะมีที่ใส่บัตรขึ้นมาให้ข้างในนะครับ ซึ่งสามารถใส่ด้วยกัน 3 ใบนะครับ รวมไปถึงว่าใครบางคนเนี่ยอยากจะพกเป็นเงินสดนะครับ ก็สามารถพับแบงค์นะครับใส่เข้าไปในช่องนี้ได้ครับผม ตัวเนี้ยถือว่าทำได้แน่นเทียบเท่ากับตัว MagSafe ของ Apple เลยครับ แทบจะไม่มีความแตกต่างกันเลยครับ สามารถใช้งานเป็น stand ได้ด้วยครับผม ซึ่งในรูปแบบของ stand เนี่ยสามารถทำได้ 3 แบบด้วยกันครับผม Portrait 60 องศานะครับผม ตัวเนี้ยจะเป็นแบบแนวตั้งครับผม คือเราดึงขาตั้งออกมาตรงๆได้เลยนะครับ แล้วเราเนี่ยก็วางไปแบบนี้ได้เลยนะครับ พอดีกับการวิดีโอคอล FaceTime Line Call เนี่ย เพราะว่ามันจะเห็นหน้าจอเป็นแนวตั้งพอดิบพอดีนะครับ Landscape 60 องศาก็คือบิดมาลงแบบแนวนอน ก็จะเหมาะสำหรับการดู YouTube ดู Netflix แล้วมันจะมีโหมดพิเศษอีกอันนึงคือ Float 60 องศาครับผมสำหรับโหมดเนี่ยคือการตั้งเหมือนแบบเป็นโหมด Portrait นะครับ แต่เราเนี่ยเอาตัวโทรศัพท์นะครับมาติดเป็นแนวนอนแบบนี้แล้วเห็นไหม มันลอยอยู่ครับผม มันดูเท่ มันเหมือนกับพวก Magic Keyboard ที่แบบตัวเครื่องมันลอยอยู่อะไรแบบนั้นนะครับผม และสำหรับใครนะครับที่มีสายชาร์จ MagSafe นะครับ จริงๆอ่ะมันสามารถแปะคู่เข้าไปได้เลยครับผมนี่ครับมันก็จะสามารถตั้งได้ บางทีเรา FaceTime อยู่เนี่ยก็สามารถชาร์จโทรศัพท์ไปได้พร้อมๆกันครับผม นี่แหละคือแบรนด์ MOFT ครับผม และสำหรับใครนะครับที่สนใจสินค้าของแบรนด์ MOFT นะครับสามารถมาสั่งซื้อที่เว็บไซต์ของเราได้เลยครับที่ www.425degree.com รีวิวชัด คัดของดี สั่งง่าย ส่งไว ได้ของชัวร์ครับ